นายท็อป วันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ท็อป คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะคุณรวยขึ้นแล้วคุณก็คิดจะทิ้งฉันเหรอฉันเป็นภรรยาของคุณนะคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
พอได้แล้ว
ที่รัก ทำไมคุณถึงพูดกับฉันแบบนี้ล่ะ
คุณเรียกผมว่าอะไรนะ ที่รักงั้นเหรอ ก่อนหน้าเนี้ย คุณทำอะไรกับผมไว้ คุณลืมไปแล้วหรือไง
ท็อปคุณกลับมาแล้วเหรอ
ชบา ผมมีเรื่องจะบอกอะ ผมล้มละลายแล้วนะ ผมคิดว่าผมต้องขายบ้านหลังนี้อะ
อะไรนะ ที่รัก คุณแกล้งอำฉันเล่นหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าคุณอยากจะทดสอบฉันใช่ไหมท็อปมันไม่จริงใช่ไหมท็อปใช่ไหม
ผมพูดจริงๆ ผมยังต้องจ่ายเงินเดือนชดเชยให้กับพนักงานอยู่เลย ผมปล่อยเขากลับตัวเปล่าไม่ได้
ท็อป พวกมันก็แค่คนบ้านนอกอ่ะ มันโง่กันจะตาย คุณก็แค่ไล่มันออกอ่ะไม่เห็นต้องไปจ่ายเงินชดเชยอะไรให้พวกมันเลยอ่ะ พวกมันได้เงินไป มันก็ดีใจแล้วเราล่ะที่ซุกหัวนอนจะไม่มีอยู่แล้ว แล้วนี่ รถ บี เอ็ม คุณอ่ะ คุณได้ขายไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ ผมไม่ได้ขาย
ค่อยโล่งอกไปที
แต่ผมเอารถไปจำนำกับเพื่อนอะ ไว้เรามีเงินเมื่อไหร่ ค่อยไปไถ่มาคืนก็ได้
อะไรเนี่ยท็อปอะไรของคุณเนี่ย คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันต้องนั่งรถหรูเท่านั้น กระเป๋าที่ฉันใช้ก็ต้องเป็นแบรนด์เนมรุ่น limited ที่คนอื่นเขาหาซื้อไม่ได้อะ ได้ยินไหมว่าชีวิตฉันเนี่ย ต้องดีกว่าคนอื่น แล้วคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณกำลังทำมันพังอะ ท็อปคุณนี่มันเฮงซวยจริงๆเลย
ชบา แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงอะ ผมเป็นเจ้าของบริษัท ผมต้องมีความรับผิดชอบ ผมต้องมีจิตสำนึก
จิตสำนึก มีแล้วมันได้อะไรขึ้นมามันได้เงินไหม ในเมื่อคุณล้มละลาย งั้นฉันจะกลับไปอยู่บ้านแม่ฉัน ลง
ชบา
ก็เธอเป็นสามีของลูกสาวฉัน ช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเงินสักบาทสักสตังค์เธอก็ไม่ส่งไปบ้านเมียเธอเลยอะ
นั่นน่ะสิคะแม่ ฉันน่ะไม่เคยได้รับเงินจากคุณเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าท็อปเขาเอาเงินไปให้ผู้หญิงที่ไหนหมด
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คิดง่ายๆ ปีละสองล้าน แต่ในฐานะที่เราเป็นแม่ยายและลูกเขย ห้าล้านก็พอ ก็คิดซะว่ามันเป็นเงินที่เธอต้องให้ฉันที่ฉันได้ให้เธอไปกินไปอยู่ไปนอนไปอาศัยที่บ้านฉันระหว่างที่เธอเป็นอัมพาตและล้มละลาย
ให้อาศัยงั้นเหรอ แน่ใจแล้วเหรอ ว่าตอนผมอยู่บ้านพวกคุณสองคนเนี่ย ผมได้ใช้ชีวิตอย่างคนปกติทั่วไปอะ
ลูกเขย ลูกเขยของแม่เป็นอะไรไปจ๊ะ
แม่คะ บริษัทของท็อปเขาล้มละลายอะค่ะ แล้วก็ยังต้องขายบ้านที่เราอยู่ เพื่อไปจ่ายเงินเดือนชดเชยกับพนักงานด้วยอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย
ชบา ท็อปเขาก็ต้องมีการวางแผนในชีวิตไว้แล้วสิลูก ไหนจะเงินประกันอีกไม่รู้เท่าไหร่ เงินเก็บ ก็คงมีอีกหลายล้านใช่ไหม
แม่ครับ ที่ผมต้องมานั่งวีลแชร์แบบนี้ เพราะผมช่วยลูกสาวแม่เอาไว้ครับ ผมถูกรถชนจนผมเป็นอัมพาต แล้วตอนผมเข้าโรงพยาบาล ผมก็จ่ายเงินค่ารักษาไปหลายล้าน จนตอนนี้ ผมไม่เหลือเงินติดตัวสักบาทเลยครับแม่
ฮะ แล้วลูกสาวฉันไม่ขอให้แกช่วยเหรอ ยัง ยังจะมามองหน้าอีก อีกคนไร้อนาคต
ชบา คุณช่วยผมหน่อยได้ไหม ผมนั่งวีลแชร์จนผมเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย คุณช่วยพาผมไปนอนพักที่เตียงหน่อยได้ไหม
จะให้ฉันช่วยเหรอ ได้สิ งั้นคุณก็นวดให้ฉันก่อน ถ้าคุณทำให้ฉันพอใจแล้วเนี่ย ฉันจะช่วยคุณคืน
ชบา เมื่อก่อนผมไม่เคยทำให้คุณต้องน้อยหน้าใครเลยนะ กระเป๋าแบรนด์เนมที่คุณอยากได้ผมก็ซื้อให้ รองเท้าดีๆแพงๆผมก็ซื้อให้คุณใส่ ผมทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพื่อให้คุณได้อยู่สุขสบาย แค่พาผมไปนอนที่เตียง แค่นี้คุณทำไม่ได้เหรอ
ท็อป คุณลองหันกลับไปมองดูตัวเองบ้างเหอะ ตอนเนี้ย คุณมันก็เป็นแค่คนไร้ค่า ไร้ประโยชน์คนหนึ่ง
ไร้ค่าไร้ประโยชน์งั้นเหรอ ก็ได้ ผมนวดให้คุณก็ได้
ทำดีก็ทำได้นี่ท็อป แต่ว่าคืนนี้คุณจะนอนตรงไหนของบ้านล่ะ
ผมก็นอนบนเตียงกับคุณไง
นอนบนเตียงในห้องนอนฉันน่ะเหรอ ได้สิ แต่จ่ายมาพันหนึ่ง
อะไรอ่ะ ผมมานอนบ้านแม่ยาย ผมยังต้องจ่ายเงินอีกเหรอ นี่ในหัวคุณมีแต่เรื่องเงินใช่ไหมอ่ะ
อ่ะแล้วไงอะท็อป ใช่ ฉันไม่เห็นแก่เงิน ฉันมันหน้าเงิน คุณตอบมาเลยดีกว่า ว่าคุณจะจ่ายหรือไม่จ่าย
ก็ผมไม่มีอ่ะให้ผมทำยังไง
ก็ถ้าไม่มีอะ ก็นอนบนวีลแชร์นี่ไปนั่นแหละ ผ้าห่ม ฉันเตรียมผ้าห่มไว้ให้คุณละ อ๋อ ไม่ต้องขอบคุณนะ ถือว่าฉันทำบุญ
ท็อป พวกเรากินอิ่มแล้ว เธอก็เอานี่ไปกินสิ
ขอบคุณนะครับแม่
ท็อปจ้ะ แม่เป็นคนตรงๆอะนะ แม่คิดยังไงแม่ก็พูดอย่างนั้น ตอนที่แม่ยกลูกสาวให้ท็อปอะ แม่ก็ไม่คิดเลยนะว่าท็อปจะเป็น แบบนี้ แต่ก็ เอาเถอะ เรื่องมันเกิดแล้วอะเนาะ เออท็อปจ๊ะ แม่จำได้นะท็อปเคยบอกแม่ว่า ท็อปยังมีที่ดินมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ของท็อปอะ ที่ริมน้ำอะ ยังไงซะ โอนมาชื่อของชบาซะเลยดีไหม
ไม่ได้นะครับแม่ นั่นเป็นมรดกชิ้นเดียว และชิ้นสุดท้ายที่พ่อแม่ผมเหลือไว้ให้
คิดดีๆนะท็อป เธออยู่ในสภาพเนี้ย ทำอะไรก็ไม่สะดวก ทุกวันนี้มีแต่ฉันกับชบา ที่ต้องมาดูแลเธอ และก็ไม่ใช่ฉันกับชบาหรอกเหรอที่หาเลี้ยงเธออยู่อ่ะ ท็อปท็อปทำอย่างนี้ทำไมอะลูกท็อปโอ๊ยโอ๊ย
แม่คะมันเป็นอะไรอะคะ
ท็อปอะท็อปผลักแม่แม่เจ็บไปหมดเลย ทำไมต้องใจร้ายใจดำทำกับคนแก่ได้ลง
ชบาผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำ
คุณทำแบบนี้กับแม่ฉันได้ยังไงอะแม่ลุกขึ้นมา ในเมื่อคุณทำกับแม่ฉันแบบนี้ อาหารจานนี้คุณก็ไม่ต้องกินฉันจะไปเทให้หมากินให้หมดเลย
พอกันทีอะ บ้านหลังนี้อะไรกัน หมาสักตัวก็ยังอยู่ไม่ได้ ผมเป็นผู้ชาย ผมเป็นคนต่อไปไม่ไหวเลย
ยังจะปากดีอีกเหรอสภาพนี้ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่เอาไปสิ ชบา ใส่หัวมันออกไปจากบ้านเรา ไม่ต้องให้มันอยู่ เอาไป
มานี่เลย พูดว่าไงนะไม่อยากอยู่ใช่ไหมได้ไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่แยกกันอยู่ไปเลย
ฮัลโหล ขับ บี เอ็ม มารับฉันได้เลย พวกคุณสองคนแม่ลูก มีกินมีใช้ ใช้ชีวิตสบาย อยู่แบบหรูหรามันก็ว่าผมไม่ใช่เหรอ แล้วตอนผมล้มละลาย แล้วเป็นอัมพาต พวกคุณสองคน ทำกับผมยิ่งกว่าหมาข้างถนนซะอีกอะ
โถโถโถ พ่อลูกเขยคนดีของแม่ ลูกก็คิดซะว่า กำลังฝึกความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบาก ชีวิตลูกจะได้แข็งแกร่งไงจ๊ะ นี่ แม่สองคนตั้งใจทำเพื่อลูกเลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะชีวิตของลูก ก็คงไม่ดีเหมือนทุกวันนี้หรอก
ตั้งใจงั้นเหรอ ผมก็ตั้งใจเหมือนกัน
ท็อป นี่คุณไม่ได้ เป็นอัมพาตเหรอ
ถ้าผมบอกว่า ทั้งหมดนี้เป็นแผนของผมล่ะ
ท่านประธานคะ มีค่าใช้จ่ายหลายรายการที่เงินบริษัทถูกโอนเข้าในบัญชีเดียวกัน คนคนนี้ ท่านประธานรู้จักดีเลยล่ะค่ะ
ชบา ปกติผมยอมพวกคุณสองคนทุกอย่าง แต่ถ้าเรื่องไหนผิด ผมไม่ยอมเด็ดขาดอะ
ท็อป นี่คุณอย่าบอกนะว่าที่คุณบอกว่าคุณล้มละลายอ่ะ คุณแค่อยากทดสอบฉัน
ใช่ แต่นี่ก็ เป็นแค่บททดสอบแรกไง ยิ่งผมเห็นการกระทำของคุณแล้วเนี่ย มันยิ่งทำให้ผมผิดหวังมากกว่าเดิมอีก
แล้วเรื่องรถชนล่ะ ฉันเห็นกับตาตัวเองเลยว่าคุณโดนรถชนน่ะ
ผมคิดไว้อยู่แล้วเชียว ถ้าผมทำแบบนี้ คุณก็ต้องกลับบ้านแม่คุณ ผมก็เลย
เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ความเร็วของรถยนต์สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย พอโดนชนแล้ว ไม่เจ็บเลยสักนิด
นี่ แก แกตั้งใจเข้าไปอยู่ที่บ้านฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็แน่นอนสิครับคุณแม่ ก็บริษัทของผมถูกยักยอกเงิน แว็บแรกที่ผมเข้ามาในหัวเลยเนี่ย ก็เป็นคุณแม่ ที่เป็นคนสนิทที่สุดของชบา แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ คุณแม่เนี่ย ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับ
แม่คะ เงินบริษัทแม่เอาไปซ่อนแล้วใช่ไหมคะ
แม่เอาไปซื้อเป็นทองคำไว้แล้ว ซ่อนอยู่ในห้องนอนแม่ อย่าคุยถึงเรื่องเงินบริษัทในบ้าน กำแพงมีหูประตูมีช่อง เดี๋ยวท็อปมันก็ได้ยินเอาหรอก
อ๋อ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  ผมลืมบอกไป เรื่องในวันนั้นที่แม่กับชบาคุยกันเนี่ย อัดเสียงไว้แล้วนะครับ
แก แกตั้งใจทำลายชีวิตของฉันสองคนแม่ลูก แก ชีวิตของฉันกับชบาจะต้องพังพินาศเพราะแกงั้นเหรอ
คุณแม่ อย่าเรียกร้องคะแนนความสงสารตอนนี้เลยครับ จะว่าไปเนี่ย คุณแม่แสดงได้เก่งกว่าผมอีกนะครับเนี่ย
แล้วทำไมต้องรอถึงสองปีด้วย ทำไมคุณไม่จัดการพวกเราสองแม่ลูกไปเลยล่ะ
ก็นี่คือแผนสุดท้ายของผมยังไงล่ะ ผมก็แค่ต้องส่งโปรไฟล์ของบริษัทผม และรูปของผมไปยังบริษัทคู่ค้า นำข้อมูลเข้าสู่แอปพลิเคชันในมือถือ พวกคุณก็จะเห็นผม และคิดถึงผมเป็นอย่างแรกแน่นอน ยังไงคนอย่างพวกคุณสองคนเนี่ย ก็ต้องตามหาผมอย่างแน่นอน แล้วที่คุณถามว่า ทำไมต้องรอถึงสองปีงั้นเหรอ ก็เพราะว่าสามีภรรยา ที่แยกกันอยู่เกินสองปี มันสามารถหย่าขาดกันได้ ผมแค่กลัวว่า คุณจะแอบอ้าง การเป็นภรรยาของผม ไปทำเรื่องอะไรไม่ดี เอาละ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ปิดฉาก เรื่องนี้สักที
คุณคิดว่าคุณเองดีเด่นขนาดนั้นหรือไง
ชบา แต่ผมก็ไม่ได้พูดเนี่ย ว่าผมเป็นคนดี
ฝากไว้ก่อนเถอะ กลับลูกกลับ ใช่ไหมใจเย็นๆลูกใจเย็น